คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้นะเก๋ก็มาพร้อมกับเกม Speed Winner หรือเกมผู้ชนะแห่งความเร็วนะหรือเพื่อนๆหลายคนก็เรียกว่าเกมรถแข่งนะของค่าย pg วันนี้พกทุนมาหนึ่งร้อยเดี๋ยวจะมาเอาใจเพื่อนๆทุนน้อยกันหน่อยนะเดี๋ยวมาดูกันซิว่าทุนร้อยวันนี้จะปังหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เก๋กันด้วยเด้อ สำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันซิว่าวันนี้เอ้ยวันนี้วะซานเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันซิว่าทุนร้อยนะ จะบวกหรือเปล่า จะปั้วหรือจะปังหรือจะพังนะ เกมนี้นะเก๋ก็ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วนะเพื่อนๆส่วนตัวก็ชอบนะเกมนี้ตัวคูณมันเยอะดีแล้วไหน ไหน free game ไหน scatter หายหัวนะ อุ้ยจังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละไม่มาไม่น่ารอดแล้วนะ scatter อีกหนึ่งโอ้ยยังได้ลุ้นอยู่ ขอ scatter อีกหนึ่งตัวจ้า โอ้ยแล้วก็เรียบร้อย โอ้ถ้าไม่เข้าช็อตนี้เกว่าไม่น่ารอดแล้วนะเพื่อนๆเหลืออยู่เท่าไหร่เมื่อกี้สิบแปดบาทสุดท้ายมาเดี๋ยวมาลุ้นกัน free game นี้จะเป็น free game ช่วยชีวิตเกโอ๊กหรือเปล่าเออเก็บสะสมตัวคูณไปก่อนนะไว้ไปแตกตอนช่วงท้ายๆ โอเค โอ้ตอนนี้คูณยี่สิบเอ็ดแล้วนะ บอกเลยขอแค่มีตัวจ่ายนะแตกทุกดอก นั่นสิล่ะ โอเคได้อยู่เอแถวแรกมาเอแถวแรก อุ้ยไหลประแจต่อเอแถวแรก โอ้เสียดายเอไม่มานะ โอ้เงินรางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทจ้าเออถือว่าไปได้สวยนะอยู่ในเส้นทาง มาตอนนี้เราเหลืออยู่สามหมุนกับตัวคูณยี่สิบเอ็ด เออไหลไปไหลไป เคแถวแรก โอเคเอแถวสามมาเอแถวสามอู้ขออะไรก็ได้งั้น ยังไงโอ้ไม่ไหลต่อแล้วคูณยี่สิบเก้านะ เออหมุนสุดท้ายกับตัวคูณยี่สิบเก้าแถมหรือเปล่า โอ้โหเกือบเข้าฟรีในฟรีจบไปแล้วนะเพื่อนๆได้เงินรางวัลรวมมาสามร้อยสามบาทกับอีกห้าสิบสตางค์ถือว่าอยู่ในเส้นทางนะไม่มากไม่น้อยแต่ก็ถือว่าไม่ขาดทุนเพราะเราปั่นเข้า free game เอง เราปั่นเข้า free game เองเราไม่ได้ซื้อนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตขยับไปที่ bet สิบเลยละกัน เอแถวแรกโอ้โหเสียดายไม่มาคูณเก้าเขาให้ยังไงเออได้มาหนึ่งร้อยแปดบาท อุ้ย ตกใจหมดเลยนะเสียง free game มามาลุ้นกัน free game bet สิบนี้จะแตกไปเท่าไหร่ เออรอบนี้ทรงดีนะเพื่อนๆ โอเค เออคูณสิบหกแล้วนะตอนนี้ ยังไง สวยงาม อุ้ยไหลไปจะตกเกือบสุดแถวเอา อุ้ยแล้วก็เรียบร้อยคูณสิบแปดเข้าให้ ไม่แตกให้มันรู้ไปนะ เงินรางวัล super mega เก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทอุ้ยไหลช็อตเดียวบวกมาเป็นพันนะ เก้าร้อยกว่านะเมื่อกี้เกือบพันอู้คูณเก้ามาอีก อุ้ยประแจเกือบสุดแถวอีกแล้วแจ็คแถวแรกโอ้ไม่มาคูณสามสิบสามจังหวะนี้ โอ้ได้มีค่าร้อยเก้าสิบสี่บาทเงินรางวัล super mega นะ สองหมุนสุดท้าย สุดท้ายแถมหรือเปล่า เฮ้ย ฟรีในฟรี โอ้โหไม่มา จบ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ free game bet สิบได้มา หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับอีกสิบบาท เออ จากทุนเติมแรกมาหนึ่งร้อยนะเพื่อนๆตอนนี้บวกมา สองพัน นิดๆหน่อยๆ bet ห้าสิบจะรอดหรือเปล่ามาเล่นใหญ่ไปเลยนะ เฮ้ย มีโอกาสนะเพื่อนๆจังหวะนี้มีโอกาสเข้า free game bet ห้าสิบแล้วโอ้แล้วก็เรียบร้อยอุ้ย คนอะไรจะดวงดีขนาดนี้นะปรับ bet เพิ่มปุ๊บเข้า free game ปั๊บ เดี๋ยวมาลุ้นกันเข้าต่อๆกันนี้จะแตกหรือเปล่านะ bet ห้าสิบนะเพื่อนๆในเกมอกปันเข้า free game เองนะจ๊ะไม่ได้ซื้อเด้อ มาลุ้นกันสิว่าเราจะปิดคลิปได้ด้วย free game นี้เลยหรือเปล่า โอเค โอ้มาแต่ตัวคูณนะตัวจ่ายยังไม่มาเลยตอนนี้คูณสิบห้านะ เออคูณสิบแปดแล้ว ยังไง อุ้ย ไหลประแจต่อจังหวะนี้อุ้ยเกือบสุดแถว อุ้ยวายคู่มาเอแถวแรกมาหรือเปล่า อุ้ยไม่มาแล้วนะ อุ้ยบอกเลยตาค้างอีกรอบนะดอกนี้ได้ไปเท่าไหร่ ดูเงินมันไหลไปก่อนนะเพื่อนๆ โอ้รางวัลตอนนี้รางวัลเมกาแล้วนะ ได้ไปเท่าไหร่วะ โอ้ยตอนนี้รางวัล super mega โอ้แล้วยังไหลไม่หยุดเด้อ โอ้เดี๋ยวขออนุญาตกดข้ามเลยแล้วกันนะคะ โอ้ยหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบบาทแม่เจ้า โอ้ยเจอคูณสิบแปดเข้าไปนะเมื่อกี้เรียบร้อยเลย แจ็คพอตแตก โอเคเพื่อนๆจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ free game bet ห้าสิบของเราได้เงินรางวัลรวมมา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยกับอีกหกสิบบาท โอ้ยสุดจัดนะพอสิจ้ารออะไรนะจากทุนเติมแรกหนึ่งร้อยนะเพื่อนๆตอนนี้ได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยกับอีกสามสิบเอ็ดบาทนะบวกมาเกือบ สองหมื่น นะสุดจัดเลย speed winner ของเราในวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามนะก็ไปดูก็ไปดูกันได้ในที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะโอ้ยพูดผิดพูดถูกเป็นอะไรวันนี้ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อวันนี้เกลปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยนะกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วอย่าลืมไปกด อัปเดตโอ้ยกดอัปเดตกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วอย่าลืมไปกดเข้ากลุ่มอัปเดตเกมแตกกันด้วยนะในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเกมไหนแตกเกมไหนแจกเกมไหนกำลังมาเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกียวกันด้วยเด้อสำหรับวันนี้เกียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ